สวัสดีครับ ผมต้องสิงห์บุรียินดีรับเช่าพระเครื่องของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีครับ องค์นี้ครับ เป็นชุดพระ พิมพ์ฐานแซมนะครับ ปี 2517นะครับหรือที่เรียกกันว่าพระสมเด็จรุ่นแจ็คกี้ชานนะครับนี่ครับ มีมา2องค์วันนี้ครับเป็นเนื้อลายกับเนื้อเกสรนะครับนี่ครับช่องทางในการติดต่อครับ LINE แอดนะครับ TG63 ตัวนะครับ มาชมพระกันนะครับ วิธีดูพระวิธีสังเกตพระนะครับพระแท้พระ สวยพระคมพระเดิมเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับ เบื้องต้นนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นองค์สมเด็จนะครับติด คมชัดแบบนี้นะครับส่วน ฐานนะครับจะมีฐานแซมครับเป็นเส้น เล็กๆนะครับคมๆครับนี่ครับมีเหมือนกันทั้งสององค์แบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นหลังรูปเหมือนนะครับเต็มองค์นะครับนี่สังเกตนะครับ ลายกระหนกนะครับนี่ค่อนข้างจะติด คมชัดนะครับนี่เหมือนกันทั้งสององค์นะครับ ข้างล่างนะครับจะเขียนคำว่าหลวงพ่อแพรนะครับนี่หลวงพ่อแพรเหมือนกันนะครับนี่ส่วน ขอบพระนะครับ เนื้อลายนะครับค่อนข้างจะบางกว่าเนื้อเกสรนะครับนี่ยังเห็นได้ชัดเห็นไหมครับ อันนี้จะหนากว่านะครับนี่ ส่วน อีกหนึ่งข้างนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ เนื้อลายจะบางกว่านะครับส่วนเนื้อเกสรครับค่อนข้างจะหนากว่านะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านบนนะครับ นี่เห็นได้ชัดนะครับว่า ความหนาแตกต่างกันนะครับ ดูเผินๆนะครับ อาจ จะ ใกล้เคียงกันนะครับแต่จริงๆแล้ว เนื้อลาย จะบางกว่านะครับนี่ดูใต้ล่างนะครับนี่แบบนี้ครับ ก็เป็นวิธีสังเกตนะครับ <coughs> ระหว่างเนื้อลายกับ เนื้อเกสรนะครับมาดูลักษณะพระด้านในกันครับที่ผมบอกเอาไว้นะครับ ในพิมพ์พระนะครับพิมพ์ ฐานแซมครับนี่เห็นครับเส้นฐานแซมติดคมๆชัดแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับส่วนมากครับจะมี ชิ้นทองครับติดอยู่บริเวณด้านหน้าขององค์พระนะครับนี่ แบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นหลังรูปเหมือนนะครับใบหน้าติดคมชัดนะครับ จะมีเกศานะครับ ติดอยู่บริเวณตาม ริ้วจีวรของหลวงพ่อนะครับนี่แล้วมาชมอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นเนื้อเกสรครับ ส่วนมากเนื้อเกสรครับจะไม่ค่อยมีชิ้นทองติดอยู่เท่าไหร่นะครับนี่ชิ้นทองครับของเนื้อเกสรครับจะ ติดอยู่ตามองค์พระนะครับนี่ครับเหมือน เกศานะครับนี่ติดอยู่ตามองค์พระแบบนี้นะครับ ด้านหลังนี่สังเกตใบหน้าครับติดคมชัดเหมือนกันนะครับนี่ลายกระหนกที่ผมบอกเอาไว้ครับ ต้องติดคมแบบนี้เลย นี่ครับ ของใครตื้นๆเบอร์ๆครับลองเทียบดูนะครับ ต้องติดคมชัดแบบนี้นะครับนี่ข้างล่างจะเขียนคำว่าหลวงพ่อแพนะครับนี่ครับ มาดูลายกระหนก เนื้อลายบ้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ ลายกระหนกครับตาม เรียกว่าอะไรขอบซุ้มแล้วกันครับนี่ติดคมชัดสูงมีมิติแบบนี้ครับด้านล่างก็เขียนคำว่า หลวงพ่อแพนะครับนี่ ลองเทียบดูนะครับใครมีพระเครื่องของหลวงพ่อแพรแบบนี้นะครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ